สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง นะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์เนาะเราก็จะมาต่อเนื่องกับวันพุธที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณกันนะคะ ซึ่งการคูณเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องท่องแม่สูตรคูณนั่นเองค่ะอ่ะ นี่นะคะแม่สูตรคูณที่เราต้องท่องกันได้นะคะ อันนี้หน้าตาแม่สูตรคูณปกตินะคะ ทีนี้มาดูรูปร่างหน้าตาของตารางสูตรคูณกัน อ่ะเจอรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไม่เคยเห็นเคยเห็นกันไหมเอ่ย น่าจะไม่เคยเห็นนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วตารางสูตรคูณแบบนี้จะดูยังไงจะท่องยังไงอ่ะ อันนี้จะเป็นหาคำตอบเลยนะคะ อย่างเช่นตารางรูปร่างแบบนี้นะคะอ่ะตรงนี้ในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของแนวนี้นะคะ เป็นแนวนอนนะคะ อยู่ข้างบนหัวนี้แนวตั้งอยู่ฝั่งนี้ จะดูยังไงล่ะคะว่าจะท่องจะหาคำตอบแม่สูตรคูณเนี่ยหายังไง ครูสายทำไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะคะอ่ะทีนี้จะหาคำตอบสามคูณเจ็ด สามคูณเจ็ดจะได้เท่าไหร่ จะดูยังไงจากตารางสูตรคูณอันนี้ อ่ะเราดูเลขสามค่ะ หัวข้อมาก่อนเลยอ่ะดูหัวสามก่อนนี่สาม นี่นะคะสามตรงนี้ อ่ะ สาม คูณเจ็ดซึ่งเจ็ดอยู่ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ ทีนี้จุดที่มันตัดกันหรือว่าเชื่อมกันนะคะสามคูณเจ็ดเนี่ยหาคำตอบด้วยการดูจากตารางสูตรคูณนี้ จะเห็นว่าจุดที่ตัดกันคือยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะสามคูณเจ็ดก็ได้ ยี่สิบเอ็ดนั่นเองอ่ะอีกอันนึง เก้าคูณแปดนะคะเราดูในแนวนี้ก็ได้เราสามารถดูได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งก่อนไม่ว่าจะเอาตัวอะไรขึ้นนะคะ เก้าคูณแปดก็ลากเก้าไปนะคะแล้วก็ลากไปลงมาให้มันตัดกันค่ะเก้าคูณแปดมาตัดกันที่เจ็ดสิบสองคำตอบของเก้าคูณแปดก็เป็นเจ็ดสิบสองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเอาออกแป๊บนึงนะคะทิ้งลองลองดูแบบนี้ ถ้าถามว่า อ่ะเจ็ดคูณสี่ได้เท่าไหร่เราจะดูทั้งฝั่งแนวตั้งแนวนอนก่อนก็ได้นะคะอ่ะเจ็ดแถวเจ็ดคูณสี่อ่ะแถวสี่ลากมาทีนี้ ตัดกันที่เลขอะไรคะ นี่ยี่สิบแปดนั่นเองค่ะเจ็ดคูณสี่ก็เป็นยี่สิบแปดนั่นเอง หรือเอาเป็นเก้าคูณเก้าอ่ะเก้าแถวนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ลากเก้าแถวตั้งมา ตัดกันที่ตัวเลขเท่าไหร่คะ นี่แปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเก้าคูณเก้าก็ได้แปดสิบเอ็ดนั่นเอง อ่ะอีกสักอันหนึ่งห้าคูณหก ห้าในแถวแนวตั้งก่อนคูณหกในแถวแนวนอนห้าคูณหกตัดกันที่เท่าไหร่คะ สามสิบเพราะฉะนั้นห้าคูณหกได้สามสิบนั่นเองนะคะนี่คือการวิธีการดูตารางสูตรคูณนะคะ อ่ะนี่ข้ามไปเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ มาดูการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีหนึ่งหลัก หมายความว่าไงคะ หมายความว่าตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งคูณกันนะคะ อันนี้เหมือนจะเรียนไปเรื่องเมื่อวันพุธเนาะ ก็จะมาในหัวข้อการสลับที่กันของการคูณนะคะ การสลับที่กันของการคูณ อ่ะ อันนี้ขึ้นมา อันนี้ถ้าจากภาพก็จะมองเห็นนะว่ามีสามกลุ่มนะคะ ในกลุ่มก็มีดาวห้าดวง ก็จะเป็นสามคูณห้าได้สิบห้านะคะ อ่ะ มาดูการสลับที่กันนะคะ อันนี้แบ่งเป็นห้ากลุ่ม ในกลุ่มหนึ่งก็จะมีสามดวง ก็จะเป็นสามคูณห้าได้สิบห้านะคะ เป็นไงคะ คำตอบเท่ากันเลยนะคะ การคูณจำนวนสองจำนวนเนี่ย เมื่อสลับที่กันนะคะ ผลคูณก็ยังคงเท่ากันเสมอนะคะ อ่ะ อันนี้มาดูอีกนิดหน่อยหนึ่งนะคะ การหาผลคูณของศูนย์กับจำนวนใดๆ อ่ะ มีขวดโหลสี่ขวด ในแต่ละขวดก็ไม่ได้มีสิ่งของอะไรอยู่เลยนะคะ ถ้าถามว่ามีสิ่งของเท่าไหร่ จะตอบว่าไงเอ่ย อ่ะนะคะ คิดแบบนี้ ในเมื่อไม่มีสิ่งของในขวดโหลทั้งสี่ขวดเลยนะคะ ก็หมายความว่าศูนย์เนี่ย มันบวกกันสี่ครั้ง ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เป็นศูนย์นั่นเอง ถ้าเราจะมาเขียนในรูปการคูณนะคะ ก็จะเป็นสี่คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ นะคะ ศูนย์เนี่ยคูณกับจำนวนใดๆก็ตาม ผลคูณจะเป็นศูนย์เสมอนะคะ ไม่ว่าศูนย์จะเป็นตัวตั้งหรือศูนย์จะเป็นตัวคูณ คำตอบเป็นศูนย์เสมอนะคะ อ่ะ ทีนี้มา มาดูแบบฝึกหัดของเรากันนะคะ ที่หน้าสี่ เปิดเลยหน้าสี่นะคะ ซึ่งหน้านี้เนาะ สืบเนื่องมาจากการสลับที่บ้างอะไรบ้างนะคะ ให้ วงล้อมรอบรูปด้านขวาให้มีจำนวนเท่ากับรูปด้านซ้าย โดยให้ทั้งจำนวนกลุ่มและสมาชิกในกลุ่มแตกต่างจากรูปด้านซ้าย อ่ะ มาดูก่อน มาดูก่อนนะคะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย เขาทำมากี่กลุ่มคะ สามกลุ่มค่ะ แล้วในแต่ละกลุ่มมีจำนวนดาวกี่ดวงคะ ห้าดวง อ่ะ คำตอบในส่วนนี้ก็จะเป็น สิบห้า นั่นเอง ทีนี้จะให้ฝั่งขวาเนี่ยนะคะ มีจำนวนเท่ากับฝั่งซ้ายคือ สิบห้า อ่ะ อะไรล่ะคะที่จะสามารถคูณกันและได้ สิบห้า ก็จะมี สามคูณห้า ได้ สิบห้า นะคะ แล้วก็อันนี้ดูในในส่วนของการสลับที่ก็ได้ ก็จะเป็น ห้าคูณสาม ก็ได้ สิบห้า นะคะ อ่ะ เราก็มาวงกลมล้อมรอบให้ได้ ห้า กลุ่ม แต่ในแต่ละกลุ่มก็ต้องมีดาวอยู่ สาม ดวงนะคะ นี่เรียบร้อย ก็จะมี ห้า กลุ่ม กลุ่มละ สาม คำตอบเป็น สิบห้า อ่ะ ทีนี้มาดูข้อสอง ข้อสองนะคะ มีกี่กลุ่มเอ่ย มีสี่กลุ่มนะคะ ในแต่ละกลุ่มมีดาวอยู่ สามดวง พระจันทร์เนาะ ครูทรายมองเป็นดาวอีกแล้ว อ่ะนะคะ สามดวง ก็จะเป็น สิบสองนะคะ พระอาทิตย์มี สิบสอง ดวง เป็นพระอาทิตย์นะคะ ครูทรายพูดผิด อ่ะทีนี้จะให้จำนวนเท่ากับรูปด้านซ้าย ซึ่งคำตอบในส่วนนี้ ต้องให้เท่ากับคำตอบในส่วนนี้คือ สิบสอง นะคะ นักเรียนลองนึกสิคะว่ามีอะไรกันคะที่สามารถคูณกันและได้ สิบสอง อ่ะถ้ามองในส่วนของการสลับที่อันนี้ สี่คูณสาม ได้ สิบสอง ก็อาจจะเป็น สามคูณสี่ ก็ได้ สิบสอง เช่นเดียวกัน แล้วมีอะไรอีกคะที่ที่จะคูณกันแล้วได้ สิบสอง สองคูณหก ได้ สิบสอง หรือว่า หกคูณสอง ก็ได้ สิบสอง หรือจะเป็น หนึ่งคูณสิบสอง หรือ สิบสองคูณหนึ่ง นะคะ ทุกส่วนนี้คำตอบจะได้ สิบสอง หมดเลย นักเรียนสามารถเลือก ว่าจะวาดรูปแบบไหนก็ได้นะคะ ครูทรายวาดเป็นแบบนี้ดีกว่า เอาเป็น หก กลุ่ม กลุ่มละสองนะคะ อ่ะ หก สอง สิบสอง นั่นเอง อ่ะ โอเค ถ้าเสร็จแล้วไปต่อที่ด้านล่าง ด้านล่างนี้ก็คือเติมผลคูณลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเนาะ นับจาก อ่า ไม่นับจากอะไร ให้นักเรียนท่องแม่สูตรคูณนะคะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย สามคูณเก้า ก็ท่องไปแม่สามค่ะ ท่องไปให้เจอเก้า สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ สามเก้า ยี่สิบเจ็ดนะคะ คำตอบ อ่ะ ข้อสอง สักหน่อยหนึ่งอีกข้อหนึ่งแล้วกันแปดคูณสี่ แล้วในก็ท่องสูตรคูณแม่แปดนะคะ แปด คูณสี่ แปดหนึ่งเป็นแปด แปดสอง สิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่ สามสิบสอง นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ก็น่าจะง่ายแล้วเนาะนะคะ ถึงข้อสิบเลย ลงมือทำเลยค่ะ อ่ะ ถ้าเสร็จในส่วนนี้แล้วนะคะ นี่ มาต่อนี่นิดนึง อันนี้จะเป็นเรื่องของการสลับที่กันเนาะ อ่ะ พิจารณาจากโจทย์ต่อไปนี้นะเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย อันนี้จะอยู่ในส่วนของการสลับที่นะคะ คือ ห้าคูณหนึ่ง ก็จะเท่ากับ หนึ่งคูณห้า คำตอบเป็น ห้า เนื่องจากในข้อนี้มันมีเท่ากับหลายส่วนเหลือเกินนะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นผลคูณนะคะ อ่ะ ในแต่ละข้อก็จะ คูณกันสองตัวเลขตรงนี้นะคะ อย่างข้อหนึ่งให้ไปดูแล้วนะคะ ห้าคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งคูณห้าเท่ากับห้า ข้อสอง แปดคูณสองก็เท่ากับสองคูณแปด อ่ะ สองคูณแปดได้สิบหกนะคะ ข้อสาม เก้าคูณอะไรยังไม่รู้นะคะ แต่มาดูกัดสลับที่กัน ห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นเก้าคูณด้วย ห้านั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้ข้อสี่กับข้อห้า ลองทำเองดีกว่าเนาะ อ่ะถ้าเรียบร้อยแล้วมาข้อนี้มันจะดูงงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นมันเยอะเหลือเกินนะคะ ในหน้าที่ห้าเนาะด้านล่างนะคะ อันนี้ให้ลากเส้นเชื่อมจุดของโจทย์ที่มีผลคูณเท่ากันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยนักเรียนควรจะต้องหาผลคูณทั้งหมดก่อนนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง สามคูณสองได้หก ศูนย์คูณแปดได้ศูนย์ สี่คูณสามได้สิบสอง นักเรียนใส่คำตอบทุกข้อให้เสร็จก่อนเลยค่ะ แล้วนักเรียนค่อยโยงเส้นนะคะ อย่างสามคูณสองได้หกเนี่ยมันตรงกับในส่วนตรงกลางอันไหนอ่ะดูนะคะสามคูณสองได้หกตรงกับส่วนตรงกลางอันไหนอ่ะอันนี้ก็โยงไปอันนี้ แล้วหกคูณหนึ่งได้หกไปตรงกับฝั่งนี้ข้อไหนคะ นี่ค่ะสองคูณสามได้หกนั่นเองอ่ะก็นักเรียนก็โยงฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วฝั่งขวานะคะ โยงที่มันมีคำตอบที่มีผลคูณเท่ากันเนาะนักเรียนอ่ะสำหรับงานวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ